สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับที่งาน Fast Auto Show Thailand 2020 นะครับซึ่งปีนี้ก็จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาเช่นเคยนะครับแล้วก็สำหรับ Mitsubishi Motors นะครับปีนี้เราก็มีรถยนต์ไฮไลท์นะครับ3รุ่นด้วยกันนะครับที่มาจัดแสดงในงาน เริ่มแต่รุ่นแรกเลยครับ เป็น Mitsubishi Xpander นะครับรุ่นปี 2020 นะครับซึ่งก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเช่นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับดีไซน์ใหม่เสาอากาศครีบปลาฉลาม อันนั้นก็เป็นในส่วนที่เราทำการตกแต่งเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับสำหรับในรุ่นของ Mitsubishi Xpander นะครับในรุ่นปี 2020 มีสีเทาใหม่ด้วยสี Graphite Grey มาจัดแสดงนะครับในวันนี้ มีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับเริ่มตั้งแต่รุ่น GLS Limited นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 789,000 บาท แล้วก็ในรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่น GT ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 839,000 บาทสำหรับรุ่นที่ 2 ครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport GT Plus Plus ทางเลือกใหม่ให้ชีวิตเหนือระดับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นย่อยนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับใน Mitsubishi Pajero Sport มาตอบโจทย์นะครับทางด้านของความคุ้มค่านะครับเราได้ทำการอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าอยากได้นะครับมีการเพิ่มเติมในส่วนของประตูฝาท้ายนะครับที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ kick sensor นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนที่2นะครับเราก็มีจอกลางนะครับขนาดใหญ่ 12.1 นิ้ว ซึ่งมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็หูฟังอินฟราเรดนะครับก็ให้ความสะดวกสบายนะครับมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,349,000 บาทนะครับอันนั้นก็สำหรับ Pajero Sport GT Plus สำหรับรุ่นที่ 3 ครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเรือธงรุ่นท็อปของเราเลยนะครับก็เป็นตัว Pajero Sport Elite Edition นะครับซึ่งก็มาภายใต้คอนเซปต์ The Masterpiece นะครับโดดเด่นแตกต่างตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกเลยนะครับมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับสีดำล้อแม็กอลลอยวิวนะครับสีดำนะครับแผงกันกระแทกด้านล่างสีดำเป็นต้นไฮไลท์พิเศษครับอยู่ที่ภายในเลยนะครับเป็นเบาะนั่งพิเศษนะครับสีน้ำตาลนะครับหุ้มด้วยวัสดุ Colle Module นะครับคุณสมบัติคือช่วยสะท้อนความร้อนจากแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้นเลยไม่มีปัญหาแม้เราต้องจอดรถตากแดดเป็นเวลานานนะครับเราสามารถกลับเข้ามาแล้วก็นั่งได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติพิเศษจากวัสดุ Colle Module ใน Pajero Sport Elite Edition เท่านั้นนะครับมีสีภายนอกให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สี มีสีดำนะครับแล้วก็มีสีขาวหลังคาดำเรามี 2 รุ่นให้เลือกนะครับทั้งในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับแล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับ Pajero Sport Elite Edition ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,524,000 บาท และในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,629,000 บาท แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นพิเศษในงานนะครับ เราได้จัดเตรียมไว้ให้กับรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นทุกคันเลยทีเดียวนะครับมีทางเลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะครับดาวน์ต่ำนะครับผ่อนนานนะครับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับอยากให้มาคุยกับทางที่ปรึกษาการขายของเรานะครับซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นนะครับแต่พิเศษนอกเหนือไปจากนั้นครับเรามี on top promotion เข้าไปอีกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่จองและซื้อรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นทุกคันเลยครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษ Super Surprise มิตซูบิชิผ่อนให้เลยนะครับร่วมลุ้นรับเงินผ่อนนะครับมูลค่ารวมถึง 21 ล้านบาทนะครับเราทำการจับแจกในทุกๆเดือนนะครับจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ อันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่กำลังมองหารถนะครับดีๆ ไว้ใช้สักคันนะครับแวะมาที่ไบเทคบางนาแห่งนี้นะครับที่งาน Fast Auto Show Thailand 2020 นะครับแล้วก็อย่าลืมแวะมาชมบูธที่รถยนต์ Mitsubishi Motors ของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ